คุณเคยถูกคนที่ใกล้ชิดทำร้ายแล้วกลับกลายเป็นคนเดียวที่ช่วยคุณได้ไหม แม่สามีใจร้ายไล่ฉันออกเพราะจนแต่เมื่อฉันป่วยไม่มีใครสนใจ ยกเว้นคนที่เคยไล่ฉันแล้วทำไมเขาถึงกลับมาช่วยฉัน คืนนี้เรื่องจริงจะทำให้คุณใจเต้นแรง คุณจะไม่เชื่อว่าใครอยู่ข้างฉันและใครกำลังซ่อนความลับอันน่ากลัว แม่สามีไล่ฉันออกจากบ้าน เพราะบอกว่าฉันจนไม่คู่ควรกับลูกชายเธอ ฉันยืนมองประตูบ้านที่ปิดแน่น หัวใจเหมือนถูกกดทับด้วยก้อนหิน กลางคืนลมหนาวพัดแรง ใบไม้กระทบหน้าต่างเหมือนเสียงหัวเราะเยาะ ฉันเดินลงถนนเปลี่ยว ไม่มีใครหันมามองไม่มีใครถาม ความเจ็บปวดกัดกินร่างกาย ความหิวความเหน็บหนาวความกลัว หลายเดือนผ่านไป ฉันล้มป่วยไม่สามารถลุกจากเตียงได้ บ้านของแม่สามียังคงเงียบ แต่สายตาที่เคยมองฉันด้วยความโกรธ จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตู ฉันคิดว่าเป็นความฝัน เมื่อเปิดประตู ใครบางคนยืนอยู่ตรงหน้า คือคนที่เคยไล่ฉันออก สายตาเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความเอื้ออาทร เขาโอบฉันไว้ พยุงฉันนั่งบนเก้าอี้ไม้เก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่น ฉันมองรอบตัว บ้านเต็มไปด้วยความเย็นชาและกลิ่นของความเกลียด แต่มือที่โอบฉันกลับอบอุ่นอย่างน่าประหลาด ราวกับแสงสว่างในความมืดมิด ฉันไม่เข้าใจ ว่าทำไมคนที่เคยทำร้ายฉัน ถึงกลายเป็นคนเดียวที่อยู่เคียงข้าง ความสับสนใจ และความกลัวปนความโล่งใจ ฉันพยายามถาม แต่เสียงของฉันแผ่วเบาเกินไป เขานั่งลงข้างๆฉัน มือยังคงจับฉันไว้แน่น เหมือนกลัวว่าฉันจะหายไปอีกครั้ง ฉันได้ยินเสียงลมหายใจของเขา หนักและช้า แต่กลับทำให้ใจฉันสงบบางส่วน ฉันมองไปที่ใบหน้าของเขา สายตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความเศร้า เหมือนเขาเก็บความผิดทั้งหมดไว้ในนั้น ฉันไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ เสียงเขาแผ่วเบา แต่ทุกคำเหมือนมีน้ำหนักกดหัวใจ ฉันรู้สึกความอบอุ่นแต่ก็เจ็บปวด หัวใจขัดแย้งกัน ไม่รู้ว่าควรโกรธหรือควรขอบคุณ แม่สามีของฉันยังอยู่ในบ้าน แต่บ้านกลับเงียบกว่าครั้งไหนๆ เหมือนความชั่วร้ายถูกกักไว้ในห้องของเธอ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าบางอย่าง เบาแต่หนักแน่น ราวกับใครบางคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ ฉันหันไปมอง เงาของแม่สามีปรากฏอยู่ตรงประตู ตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ริมฝีปากขมวดแน่น เหมือนกำลังเตรียมคำพูดที่ทำร้ายฉันอีกครั้ง แต่สายตาของเขา คนที่เคยไล่ฉันออก เปลี่ยนเป็นความโกรธเงียบ แต่เต็มไปด้วยพลังที่ไม่อาจต้านทาน เขายืนขึ้น ก้าวเข้ามาขวางระหว่างฉันกับแม่สามี มือเขายังกุมมือฉันไว้แน่น แต่สายตากลับทิ่มแทงเหมือนจะบอกทุกอย่าง ฉันได้กลิ่นของความตึงเครียด เหมือนอากาศรอบตัวกำลังร้อนขึ้น หัวใจเต้นแรง และลมเย็นกลางคืนกลายเป็นเงียบสนิท แม่สามียืนมองเรา หน้าเธอซีดเซียว แต่ฉันเห็นความโกรธ และความกลัวผสมกันอยู่ในนั้น ทำไม ทำไมเธอถึงยังอยู่ได้ เสียงของเธอสั่น แต่เต็มไปด้วยความอับอาย เขามองเธอ สายตาไม่เพียงแค่โกรธ แต่เต็มไปด้วยการตัดสิน เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้น จะไม่มีวันลืม ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ลมหายใจแทบติดขัด เหมือนโลกทั้งใบกำลังจ้องมาที่ฉัน และในวินาทีหนึ่ง ฉันเห็นบางอย่างที่ไม่เคยคาดคิด แววตาของเขา ไม่ใช่เพียงความเอื้ออาทร แต่เป็นคำเตือน เหมือนเขากำลังบอกว่า ฉันปลอดภัยแต่ยังไม่จบเรื่องนี้ ฉันกลืนน้ำลาย และหัวใจยังคงเต้นแรง ราวกับเตือนว่า ทุกสิ่งที่ฉันเคยเจ็บปวดกำลังจะเปลี่ยนไป แต่ใครจะเป็นผู้รอด และใครจะต้องจมอยู่กับความผิดพลาด ฉันนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เขายังจับมือฉันไว้แน่น แต่สายตาเริ่มมองไปรอบๆห้อง เหมือนกำลังสังเกตทุกเงาทุกลมหายใจ แม่สามียังคงยืนนิ่ง ใบหน้าซีดขาว และสายตาที่เคยเย็นชา ตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอ เธอยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไง เสียงแม่สามีสั่น แต่ไม่ใช่เสียงโกรธ เหมือนเสียงของคนที่ตกใจจนพูดไม่ออก ฉันรู้สึกเหมือนทุกวินาทียืดออก เหมือนเวลาแช่แข็ง แต่ทุกความเงียบเต็มไปด้วยความรุนแรง เขาก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟจากหน้าต่างสะท้อนในสายตาของเขา ทำให้ฉันเห็นความเข้มข้น ของความโกรธและความปกป้อง แม่สามีถอยหลัง แต่พรมใต้เท้ากระพือเป็นฝุ่น ราวกับเตือนฉันว่า เธอไม่พร้อมจะสู้ ฉันพยายามหายใจ แต่ความหวาดกลัวทำให้เสียงหายไป เพียงแค่ลมหายใจแผ่วเบา และหัวใจที่เต้นรัว เขามองฉัน แล้วพยักหน้าเล็กๆเหมือนบอกว่า เธอไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้ ฉันสบตาเขา น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งดีใจทั้งสับสนทั้งกลัว แม่สามียืนมอง เหมือนกำลังพยายามคิด แต่สายตาของเธอเริ่มสั่น ราวกับกลัวบางสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป จู่ๆ ประตูหน้าบ้านดังเปิดกว้าง เสียงลมพัดแรงพัดเข้ามา และทุกสิ่งรอบตัวเหมือนสั่นไหว ฉันมองไป และเห็นเงาดำๆ เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ร่างสูงใหญ่ แต่เงาไม่มีหน้าตา เหมือนความมืดมีชีวิต ฉันกลืนน้ำลาย และรู้สึกหนาวสั่นทั้งตัว มือของเขายังคงโอบฉันไว้แน่น แต่ฉันรู้สึกได้ถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา แม่สามีถอยหลังสุดขอบห้อง เสียงเธอสั่นระริก และคำพูดที่ออกมาจากปาก เต็มไปด้วยความหวาดกลัว มันมันกลับมาแล้ว ความมืดเคลื่อนเข้ามาใกล้ และฉันเห็นใบหน้าที่ฉันไม่เคยอยากเห็น แต่กลับชัดเจนเหมือนอยู่ตรงหน้า เขาดึงฉันเข้ามาใกล้ตัว และเสียงเขาเย็น แต่มั่นคง ไม่ต้องกลัวเธอปลอดภัยถ้าอยู่กับฉัน แต่ฉันมองไปที่แม่สามี และเห็นความหวาดกลัวในสายตา เหมือนเธอรู้ว่า สิ่งที่กำลังเข้ามา ไม่ได้เลือกเพียงคนเดียว ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่น และหัวใจเต้นแรงเกินจะทน เหมือนทุกความผิดพลาดทุกเรื่องที่ผ่านมา กำลังถูกเปิดเผย ลมหายใจของฉันติดขัด และทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท ยกเว้นเสียงหัวใจของเรา เต้นดังปังๆ เหมือนนับถอยหลังสู่สิ่งที่จะเกิดขึ้น ลมหายใจของฉันติดขัด เหมือนอากาศรอบตัวถูกดูดออกไป ทุกเสียงรอบห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจเต้นดังปังๆ เงาดำเคลื่อนเข้ามาใกล้ ร่างสูงใหญ่ทาบเข้ามาในเงามืด ฉันเห็นเพียงดวงตาเย็นชา ที่จ้องมาที่ฉันโดยไม่กระพริบ เขายังคงโอบฉันไว้แน่น แต่ฉันรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านจากเงานั้น เหมือนความตายใกล้เข้ามาในทุกวินาที แม่สามีถอยหลังจนติดผนัง ใบหน้าซีดเผือด น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว และคำพูดสั่นพร่า หยุดอย่าเข้าใกล้ฉัน ฉันพยายามขยับตัว แต่แรงเย็นจากเงาดำนั้นทำให้ขยับไม่ได้ ทุกนิ้วทุกข้อเกร็ง และหัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา เขามองฉัน สายตาเต็มไปด้วยความตัดสิน และกระซิบเบาๆ อย่ากลัวอยู่กับฉันก็ปลอดภัย ฉันรู้สึกมือของเขาอุ่นขึ้น แต่เงาดำยังคงเข้ามาใกล้ และราวกับความมืดเริ่มกลืนทุกอย่างรอบตัว เพดานบ้านพื้นห้อง ทุกสิ่งเหมือนละลายหายไปในเงามืด แม่สามีเริ่มกรีดร้อง เสียงกรีดร้องสะท้อนกระทบผนัง ทำให้ฉันรู้สึกปวดร้าวในอก เหมือนความชั่วร้ายทั้งชีวิตถูกบีบอัดรวมในวินาทีนี้ ฉันรู้สึกเหมือนล้มลง แต่มือเขายังโอบฉันไว้แน่น ดึงฉันขึ้น และสายตาของเขามองตรงไปยังเงาดำ ร่างนั้นหยุดนิ่ง และเหมือนมีบางสิ่งกดดันอยู่ ทุกวินาทีเหมือนยาวนานเป็นชั่วโมง หัวใจฉันแทบระเบิดด้วยความตึงเครียด จู่ๆ เสียงลมกรีดดังขึ้น หน้าต่างเปิดออกเอง แสงจันทร์ส่องเข้ามาเพียงเสี้ยว ทำให้ฉันเห็นร่างของเงาดำชัดขึ้น มันเป็นเงาของอดีต อดีตที่แม่สามีเคยซ่อน อดีตที่เธอพยายามลบแต่กลับตามมาหลอกหลอน ฉันรู้สึกเหมือนเวลาแช่แข็ง ทุกสิ่งหยุดนิ่ง มีเพียงสายตาของเขาที่มองฉัน และสายตาของเงาดำที่จ้องมา แล้วเขาก้าวเข้ามา ผลักเงาดำออกจากตัวฉัน แรงดึงดูดเหมือนทลายความมืด ทำให้เงาดำถอยกลับไปในมุมมืดของห้อง แม่สามีทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลไม่หยุด และคำพูดสะดุ้งสุดขีด มัน มันกลับมาแล้วจริงๆ ฉันยังคงสั่น แต่มือเขายังอุ่น และเขากระซิบเบาๆ เธอปลอดภัยแล้ว แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังยังไม่จบ ฉันรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัว แต่ก็ผสมกับความโล่งใจ หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุด แต่ลึกๆรู้ว่า การต่อสู้ครั้งนี้ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฉันหายใจติดขัด หัวใจยังเต้นแรง แต่สายตาเริ่มจับจ้องไปที่แม่สามี แม่สามียังคงนั่งทรุดอยู่กับพื้น มือสั่นเทา ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และน้ำตาไหลไม่หยุด เขายืนอยู่ข้างฉัน โอบฉันไว้แน่น เหมือนเป็นเกราะป้องกัน แต่สายตาเขายังคงจับจ้องไปที่แม่สามี ทำไม ทำไมทุกอย่างถึงเกิดขึ้นแบบนี้ ฉันถามด้วยเสียงแผ่วเบา เขาหันมามอง สายตาเข้ม และตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง เพราะความชั่วไม่ได้หายไปไหน มันซ่อนอยู่ และตอนนี้มันตื่นขึ้น ฉันรู้สึกเย็นวาบ และทันใดนั้น เงาดำก็เคลื่อนตัวออกจากมุมห้อง ลอยเหมือนควัน ดวงตาแดงฉาน และมีรอยยิ้มเย็นชาที่ฉันไม่เคยลืม แม่สามีพยายามลุกขึ้น แต่สั่นเทาทุกฝีก้าว และกระซิบบางอย่าง มันมันเป็นเพราะฉันฉันซ่อนมันไว้ ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง ความหวาดกลัวปนความสับสน ทุกสิ่งเกิดขึ้นเร็วจนฉันแทบตามไม่ทัน เขาไม่พูดอะไร แค่ก้าวเข้ามาขวางเงาดำ สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดขาด เหมือนเขากำลังบอกว่า ไม่มีใครจะทำร้ายฉันได้อีก ทันใดนั้น เงาดำพุ่งเข้าหาแม่สามี และร่างของแม่สามีสั่นสะท้าน เหมือนถูกบางสิ่งควบคุม ใบหน้าซีดขาวเกินกว่าจะหายใจ ฉันตกใจ อยากจะวิ่งไปช่วย แต่มือเขายังคงโอบฉันแน่น และสายตาเขาบอกให้ฉันนิ่ง อย่าเข้าไป เขากระซิบ ถ้าเธออยู่ตรงนี้มันทำอะไรเธอไม่ได้ ฉันได้ยินเสียงลมโหมแรง และเหมือนทุกสิ่งรอบตัวหมุนเร็วขึ้น เงาดำล้อมแม่สามี และเหมือนดูดพลังชีวิตจากเธอไปทุกที ฉันเห็นแม่สามีร้องไห้ แต่เสียงของเธอไม่ถึงปาก เหมือนความชั่วร้ายกลืนเสียงของเธอไป แล้วเขาทำสิ่งที่ฉันไม่คาดคิด เขายื่นมือเข้าไปในเงาดำ และฉันเห็นประกายแสงสีขาวสว่าง พุ่งออกมาจากมือเขา เหมือนพลังบางอย่างกำลังขับไล่ความมืด เงาดำสั่น เหมือนเจ็บปวด และเสียงกรีดร้องก้องกังวาน จนฉันแทบลืมหายใจ แม่สามีล้มลงกับพื้น น้ำตาไหลไม่หยุด และฉันเห็นความกลัวแท้จริงในสายตาเธอ เหมือนเธอเพิ่งรู้ตัวว่า ทุกสิ่งที่เธอทำในอดีต ได้ตามมาหลอกหลอนเธอ ฉันหันไปมองเขา สายตาของเขาอ่อนโยนขึ้น แต่ยังเต็มไปด้วยพลัง เหมือนเขาเป็นคนเดียวที่สามารถหยุดทุกอย่างได้ ฉันพยายามพูด แต่เสียงแผ่วเบา มันมันจะหายไปจริงๆใช่ไหม เขาพยักหน้า สายตายังคงจับจ้องไปที่แม่สามี และพูดเสียงมั่นคง ทุกอย่างจะจบถ้าเธออยู่กับฉัน ฉันรู้สึกโล่งใจปนกับความหวาดกลัว หัวใจเต้นแรงเกินจะบรรยาย และฉันรู้ว่า เหตุการณ์คืนนี้เพิ่งเริ่มต้น และความลับของแม่สามี จะไม่สามารถซ่อนได้อีกต่อไป แสงจันทร์ส่องลงมาที่ห้อง ทุกอย่างเงียบสงบ เงาดำที่เคยสั่นสะท้านตอนนี้ค่อยๆจางหายไป เหมือนความชั่วร้ายถูกขับออกจากห้องไปทั้งหมด แม่สามีนั่งอยู่กับพื้น น้ำตาไหลเงียบๆ ใบหน้าเธอซีดขาวแต่ไม่สั่นแล้ว เหมือนเธอเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเอง เขายังคงโอบฉันไว้ สายตาอบอุ่นและมั่นคง เหมือนบอกฉันว่า ฉันปลอดภัยจริงๆแล้ว ฉันค่อยๆสูดลมหายใจลึก ความหวาดกลัวค่อยๆจางหายไป หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เริ่มอ่อนโยนและสงบ แม่สามียื่นมือมาสั่น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความสำนึก และเสียงแผ่วเบา ขอโทษ ฉันทำร้ายเธอมากเกินไป ฉันมองเธอ แต่ไม่ได้โกรธอีกต่อไป เพราะฉันรู้แล้วว่า ความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ มักกลับมาทำร้ายผู้ที่สร้างมันขึ้นเอง เขาพยักหน้า และฉันรู้สึกถึงความอบอุ่น เหมือนโลกทั้งใบเริ่มเปิดใหม่ ทุกสิ่งที่เจ็บปวดและความทรมาน ค่อยๆถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ฉันลุกขึ้นยืน สายตาจับจ้องไปยังหน้าต่าง แสงจันทร์ส่องลงมาที่ใบหน้า ทำให้ฉันรู้สึกว่า แม้ความเจ็บปวดจะเคยเกิดขึ้น แต่ยังมีคนที่จะอยู่เคียงข้าง และมีแสงสว่างที่จะนำทางฉันไปสู่วันใหม่ แม่สามีนั่งเงียบๆ ฉันและเขาออกจากห้องไป ทิ้งความมืดและอดีตไว้เบื้องหลัง คืนนี้ เป็นคืนแห่งความกลัวและบทเรียน แต่ก็เป็นคืนแห่งการเริ่มต้นใหม่ และฉันรู้แล้วว่า ความอบอุ่นและความรัก บางครั้งมาจากคนที่เราไม่เคยคาดคิด